Girl, you got me shook
スペースに出す。ここで収まる。
ここ向かってきますよ。
シュート。サイド。スペースへ。シュート。
失ってますよね。ミドルサイドでこれだけボールを奪われてしまうと、
シュート。
おお。
ゴール。強烈。サンチョ。今度はどうだ。決めた。
Taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good.
เอาล่ะกราบสวัสดีเราผู้เล่น eFootball 2024 ทุกท่านด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับอันวาเลสนั่นเองครับวัยรุ่นจากแมนซิตี้ครับเป็นบุคคลที่สามารถแขวนสตั๊ดได้เลยนะครับ ถ้ามึงได้บัลลังก์ดอร์เนี่ยคือมึงไม่มีอะไรติดค้างในโลกฟุตบอลแล้วนะ <laughs> จริงๆนะครับ คือได้หมดเลยฮะคนนี้ เอาล่ะครับ เดี๋ยวมาดูplay style กันนะครับ ก็จะเป็นตัวเติมครับ Holding Midfield เนาะเล่นได้ 4 ตำแหน่งครับ กลางรุกหน้าต่ำหน้าเป้าแล้วก็ RWF ได้ครับ เดี๋ยวขอข้ามมาที่การใช้เท้าก่อนนะครับ เท้าหลักเป็นเท้าขวา ซ้ายก็ใช้ได้ดีเหมือนกันครับ แล้วก็ใช้บ่อยด้วย ฟอร์มเป็น Underwhelming ไม่เปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็การป้องกันอาการบาดเจ็บก็จะเป็น High นะ เดี๋ยวจะไปกันที่สกิลครับ ก็จะมี Cut Behind Turn ครับ มี Soft Control ปั่นโค้ง Dribbling Shot Rising Shot ยิงไกลก็มี First Time Shot One Touch Pass จ่ายทะลุช่อง แล้วก็ Pinpoint Cross ครับ แล้วพลังของร่างนี้นะครับ พลังดั้งเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 94 พอเราเอาไป boost ทีมแล้วก็จะเป็น 97 ครับ เอาละครับ และนี่ก็คือ stat ตอนเราเอาเข้าทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ การหาช่อง 87 ควบคุมบอล 91 เลี้ยงบอล 80 ครอบครองบอล 82 ส่งสั้น 85 ส่งยาว 80 จบสกอร์ 88 โหม่งบอล 74 เล่นลูกตั้งเตะ 75 ปั่นโค้ง 83 สปีด 79 สปีดต้น 88 kick power 85 jump 71 ความแข็งแกร่งของร่างกาย 74 balance 83 stamina 83 ครับ แล้วก็มีในเรื่องของการป้องกันด้วยนะที่มันดูสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้เท้าสกัดเนี่ย 72 ดุดัน 79 ครับ ดูจาก stat โดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันเข้าขั้นดีแล้วครับ แล้วก็มีปานกลางนิดนึงนะ แต่ไม่มีด้านไหนที่มันแย่เลยครับ ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับตัวเติมที่จ่ายบอลก็ได้ยิงไกลก็ดีครับ เลี้ยงบอลก็โอเคแหละ80 กว่านะครับ แต่ก็ไม่มีสกิลเล่นท่ามันผมว่ามันน่าเสียดายตรงเนี้ยน่าจะมีสกิลเล่นท่าสักหน่อยผมว่าโอเคเลย มันก็มีสกิล cut behind turn อยู่ แต่ผมว่ามันไม่พอ มันต้องมีพวก double touch อะไรอย่างงี้มาด้วยถึงจะโอเคนะครับ เอาละครับ แล้วก็มาบรรยายความรู้สึกหลังเล่นกันนะครับตัว holding midfield หรือว่าตัวเติมเนี่ย อย่างน้อยเขาก็ต้องจบสกอร์ดีใช่ไหมครับ ระดับหนึ่งอ่ะต้องยิงไกลดีจบสกอร์ดีนะครับ อันวาเลสถือว่าทำได้ดีครับ จังหวะนี้ก็หลุดเข้าไปยิงเรียบร้อยครับปีเตอร์เช็คก็เซฟไม่ได้ แล้วก็การหาช่องนะครับ การสอดเข้ามาทำประตูเนี่ย การหาตำแหน่งการทำประตูก็ถือว่าดีมากครับ จังหวะนี้ก็ให้เอโต้ไปครับ นี่ครับวิ่งไปแล้วครับ จ่ายดีด้วย แล้วก็เรียบร้อย อันนี้ขอยืนยันเลยครับว่าจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างคมทีเดียวเลยแหละ คือตอนที่ผมนั่งเล่นหลายนัดเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเหมือนบรูโน่ เฟอร์นันเดสเลยครับ จังหวะนี้ก็ยิงไกลดีเหมือนกันครับ ยิงมั่วเข้าไป โอ้โหบอลพุ่งเป็นลูกไฟเข้ากระข่ายไปแล้วครับ ยิงไกลก็ดีนะ แล้วก็จบสกอร์ดี คือเหมือนบรูโน่เลยอะบรูโน่ร่าง holding midfield อะร่างเติมอะ แล้วก็การเชื่อมเกมกับเพื่อนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับ ส่งสั้นค่อนข้างแม่นนะ จ่ายยาวอะไรเนี้ย ส่งยาวแม่นอยู่ครับ แต่วันนี้ก็จ่ายให้จ่าดอนนะครับ วิ่งไปจ่าดอน ยังไงยึกยัก โอ้โหไม่พ้นอ่ะได้อยู่วะ ไปจ่าดอนพุ่งเข้าไป ยิง ปัดออกมาได้ นี่ครับความพิเศษของอัลวาเรสครับ จังหวะนี้ก็จบคมๆไปก่อนนะ เป็นแนวรุกที่แย่งบอลเก่งครับ ดุดันสูง แล้วก็การใช้เท้าสกัดดีครับ แต่ว่าเวลายืนตำแหน่งเกมรับเนี่ย เราต้องเอาอัลวาเรสไปคุมเองกันสักหน่อยนะ ถ้าจะเอาอัลวาเรสไปเล่นเกมรับเนี่ย แต่ก็แย่งได้ดี เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับ เกมรับฮะ ต้องควบคุมเองกันสักหน่อยครับ นี่ครับแย่งไปแล้วฮะ แย่งบอลดีครับจริงๆ แล้วก็จ่ายกลับมาเนี่ยทำให้แนวรุกของเราเล่นได้ต่อ อันนี้จ่ายติด <laughs> จังหวะที่เลี้ยงบอลเนี่ยก็ทำได้ดีครับ ไม่ถึงกับแย่เลยนะเคส assist ไปเนี่ยฮะ มันพอแบบพอพลิกได้พออะไรได้อยู่ครับ เมื่อกี้ก็ออกตัวดูช้าๆนะ แต่ก็ตามไม่ทันอยู่ดี ส่วนในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ ก็มีพอประมาณนะ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้อ่อนแอเลยนะครับ นี่ครับ ได้อยู่วะไป เนี่ยโมเซล่าเบียดมาแต่ก็เซนิดเดียวครับ ตั้งหลักได้ฮะ แล้วก็วางเท้ายิงเข้าไปครับ เรียบร้อยยิงไกลก็ดี ส่วนในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับ เขาเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าโหม่งเข้าเนี่ยผมเอาใส่มาแล้วนะครับ ข้อเสียก็จะเป็นเรื่องลูกกลางอากาศนั่นแหละ ที่เวลาเติมมาเนี่ยไม่ค่อยได้โหม่งไปนิดนึง เพราะว่าเวลาผมเอาปีกเนี่ยเปิดเข้าไปใช่ไหมครับ พออัลวาเรสเขาเติมมาเนี่ยจะโหม่งเนี่ยโดนสกัดตลอดก็ไม่รู้ทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเล็กก็ได้ แล้วก็การเปิดโหม่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้โหดเหมือนแพทก่อนนะครับ แล้วก็ผมขอสรุปการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ เป็นกองกลาง holding midfield ที่เติมมาจบสกอร์ได้ดีครับ และการยิงไกลเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันครับ จังหวะชิ่ง one-two ส่งสั้นส่งยาวให้เพื่อนก็ใช้ได้ครับ แต่จุดเด่นหลักๆเนี่ยผมมองว่าเป็นการเติมมาจบสกอร์ซะมากกว่านะครับ แต่ไม่ใช่การโหม่งนะเติมมายิงนะฮะ เอาละครับ แล้วผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายครับ แบบไม่ต้องใช้อะไรซับซ้อนนะ หาจังหวะให้อัลวาเรสเนี่ยเติมเข้ามาทำช่องมายิงก็พอแล้วครับ จบแล้วฮะ หรือไม่ก็ถ้าไม่มีช่องก็ยิงไกลก็โอเคเหมือนกันนะครับ โอ้โห จังหวะนี้ก็โดนสวนมาเสียประตูเลยครับ เอาเอ็มบัปเป้ Showtime ไม่อยู่จริงครับ เมื่อกี้ดักเอ็มบัปเป้ Showtime ไม่อยู่ก็เลยแบบ มันก็เลยมีช่องให้ซอนสวดขึ้นมายิงประตูไง แม่งโกงจริงเอ็มบัปเป้ Showtime เนี่ยผมเจอมานะ ก็คือแมตช์เนี้ยผมเล่นกับน้องผมนะครับ น้องผมเนี่ยมันอยู่ D3 ถึง2นะ ผมอยู่2ถึง1นะครับ แต่ก็ไม่ต่างกันมากหรอกฝีมือไม่ต่างกันมากครับ วันไหนผมแบบกองหลังผมรั่วๆอย่างเงี้ยผมก็จะโดนมันบ่อย <laughs> ก็คือน้องผมเนี่ยมันไปซื้อรหัสที่มีเป้ไอ้เป้ Showtime เนี่ยแหละ แล้วผมเจอผมบอกโอ้เยสเคมึงแบบ อะไรวะเนี่ย เอากองหลังไปดัก มันก็พยายามเหมือนว่าเอาบอลของมันน่ะแต่ลอดขากองหลังผมอ่ะ ผมบอกเฮ้ย ได้ไงวะ น้องผมยังบอกเลยว่าผมก็เลี้ยงปกตินะพี่ โอ้โหมึงเกินนะตัวไอ้เบ้มึงเกินจริงตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเนี่ยไม่เคยเจอตัวอะไรที่มันแบบว่าอยู่ดีๆอยากไปมันก็ไปอ่ะพอมีประมาณนี้ครับผมอยากระบายเรื่องไอ้เป้โชว์ไทม์นี่แหละโอ้โหเจอแล้วหัวร้อนชิบหายเลย <laughs> เอาละครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบนะขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับแล้วพูดคลิปหน้าอะไร 2-3 รอบวะเนี่ย